สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Auto Elite วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในวงการรถยนต์สาย dark ดุดันและเต็มไปด้วยเสน่ห์ลึกลับนั่นคือ Black Widow รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อท้าทายขีดจำกัดทั้งในเรื่องของสมรรถนะและดีไซน์ ซึ่งหลายคนกำลังจับตามองกันแบบไม่กระพริบตา Black Widow สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับคอนเซปต์ พลังเงียบสังหาร ที่สะท้อนบุคลิกเฉพาะตัวของรถคันนี้ได้อย่างชัดเจน ดีไซน์ภายนอกถูกออกแบบมาให้ดูล้ำยุคแต่ยังคงกลิ่นอายของความลึกลับ ด้วยโทนสีดำด้านตัดกับเส้นสายสีแดงเลือดหมูที่ขับความโดดเด่นของตัวถังให้ยิ่งน่าจับตามอง ตัวรถใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เกรดสูง เพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแกร่ง เส้นสายด้านข้างคมกริบไฟหน้าเลดแบบแมทริกพร้อมไฟ daylight ที่เรียวยาวเหมือนดวงตาของแม่ม่ายดำที่จ้องเหยื่ออย่างเย็นชา ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีช่องระบายอากาศเพื่อการไหลเวียนอากาศที่ดียิ่งขึ้น เสริมด้วยล้อแม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วลายเฉพาะของรุ่น Black Widow ที่ดูเหมือนใยแมงมุมหมุนนวลเบรกเป็นแบบเซรามิกคาร์บอนพร้อมคาลิเปอร์สีแดงที่ตอกย้ำความเป็นตัวตนของรถคันนี้ ด้านท้ายของรถก็ไม่แพ้กันสปอยเลอร์แบบ Active ที่สามารถปรับระดับได้อัตโนมัติตามความเร็ว ปลายท่อไอเสียคู่แบบสี่เหลี่ยม พร้อมเสียงคำรามต่ำที่แฝงไปด้วยความดุดัน ไฟท้ายเลดที่มีลวดลายพิเศษเหมือนรูปแมงมุมยามค่ำคืน ทุกองค์ประกอบล้วนสะท้อนความดิบและเท่แบบไร้ที่ติ เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือความล้ำสมัยผสมผสานกับกลิ่นอายความลึกลับ วัสดุภายในใช้หนังอัลกันตาราสีดำตกแต่งด้วยด้ายแดงหน้าจอควบคุมหลักแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบห้า นิ้วลอยตัวรองรับระบบควบคุมด้วยเสียงและการสัมผัส พร้อมจอแสดงผลแบบ เอช ยู ดี ที่สามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลตามต้องการของผู้ขับ เบาะนั่งเป็นแบบสปอร์ตทรงกระชับ หุ้มหนังแท้แบบ Perforated เสริมด้วยโลโก้ Black Widow ปักสีแดงบนพนักพิงพวงมาลัยเป็นแบบ D-shape หุ้มด้วยหนังแท้ผิวสัมผัสพิเศษช่วยเพิ่มการยึดเกาะมือเวลาขับขี่ความเร็วสูง แผงคอนโซลตกแต่งด้วยลายคาร์บอนไฟเบอร์และไฟ ambient light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้หลายโหมดตามอารมณ์ผู้ขับ ในด้านเทคโนโลยี Black Widow สองพันยี่สิบหก ถือว่าอัดแน่นมาครบทุกระบบที่รถระดับ High-End ควรมี ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยจอดอัตโนมัติ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน รวมถึงระบบ เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับเพื่อปรับรูปแบบการขับขี่ให้เหมาะสมแบบเรียลไทม์ ขุมพลังของ Black Widow สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นเครื่องยนต์เป็นแบบ วี แปด Twin Turbo สี่จุดสี่ ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง สามจุดสอง วินาทีความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ แปด สปีด Dual Clutch ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์อย่างแม่นยำและรวดเร็ว พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัจฉริยะที่สามารถกระจายแรงบิดได้อย่างชาญฉลาดตามสภาพถนน ระบบช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนได้ตามโหมดการขับขี่ ซึ่งมีให้เลือกถึง ห้า โหมดได้แก่ Comfort Sport Track Eco และ Widow Mode ซึ่งเป็นโหมดพิเศษที่ปรับทุกค่าการทำงานของรถให้ถึงขีดสุด เหมาะสำหรับการขับขี่แบบเต็มสมรรถนะ ระบบเบรกยังมีการติดตั้งระบบเบรกเชิงรุก ที่สามารถประเมินสถานการณ์ล่วงหน้า และเตรียมความพร้อมในการหยุดรถได้อย่างปลอดภัย รวมถึงระบบป้องกันการลื่นไถลแบบ Advanced Traction ที่ช่วยให้ควบคุมรถได้แม้บนถนนที่เปียกลื่นหรือโค้งหักศอก สำหรับเรื่องของความปลอดภัย Black Widow สองพันยี่สิบหก ได้มาตรฐานระดับโลกมีโครงสร้างนิรภัยที่ดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน สิบ จุด และระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุที่สามารถส่งข้อมูลตำแหน่งไปยังหน่วยกู้ภัยได้แบบเรียลไทม์ สิ่งที่ทำให้ Black Widow สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากรถสปอร์ตทั่วไปอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านอย่าง Smart Home Integration ที่ผู้ขับสามารถควบคุมอุปกรณ์ภายในบ้านผ่านระบบ Infotainment ของรถได้เลยทันที ไม่ว่าจะเป็นการสั่งเปิดแอร์ เปิดไฟ หรือแม้แต่ปลดล็อกประตูบ้านผ่านคำสั่งเสียง นอกจากนี้ผู้ใช้ยังสามารถอัปเดตระบบซอฟต์แวร์ของรถผ่าน โอ ที เอ Over the Air ได้ตลอดเวลาและมีแอปพลิเคชันเฉพาะที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถ แบตเตอรี่ระบบเครื่องยนต์ รวมถึงสามารถสตาร์ทรถหรือปิดระบบระยะไกลผ่านมือถือได้อีกด้วย ราคาของ Black Widow สองพันยี่สิบหก ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้า ล้านบาทในตลาดโลก และอาจแตะระดับ สิบ ล้านเมื่อนำเข้ามาจำหน่ายในไทย ขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและออปชั่นเสริมที่ผู้ซื้อเลือก เรียกได้ว่า Black Widow สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ผสมผสานทั้งความงามความดุดันและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่างในแบบที่ไม่เหมือนใคร และพร้อมจะดึงดูดทุกสายตาในทุกเส้นทาง ขอบคุณที่ติดตามรับชมหากคุณชอบรถลุค dark สายเท่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Elite เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเรื่องราวของรถยนต์ใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ